คุณเคยโดนยืมเงินไหมครับไอการโดนยืมเงินเนี่ยบอกเลยนะเป็นเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆตอนที่มีคนมายืมเงินคุณเนี่ยสังเกตไหมว่ามาอ้อนวอนเรียกว่าทาบกราบตีนให้ทำอะไรก็ยอมถึงเวลาที่เขาต้องคืนเงินเราเองนี่สิครับดันต้องเป็นคนเนี่ยไปขอเขานะครับไปทวงเขาบอกเลยฮะมันกลับกันเป็นหน้ามือเป็นหลังตีนครับนี่แหละครับคือความลำบากใจของการให้ยืมเงินผมมีละครสั้นเรื่องนึงนะครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจใครที่มีประสบการณ์ที่กำลังจะให้เพื่อนยืมเงินนะครับดูคลิปนี้ไว้นะครับเผื่อจะเป็นบทเรียนให้คุณครับ
อะไรเนี่ย ยืมตังไปแล้วก็ไม่รับสายเลยอะ
โว้ยโทรทวงอยู่นั่นแหละถ้ามีก็คืนเองแหละทวงอะไรกันนักกันหนา ไม่รับหรอก แล้วเพื่อนที่นัดเมื่อไหร่จะมาเนี่ย แกเป็นไงบ้างล่าสุดเห็นแกซื้อกระเป๋ามานี่
เออฉันเพิ่งไปซื้อกระเป๋ามาแก300,000สีแดงสวยมากหนังดีมากแก
โอ้โหแกเลิศน่ะแล้วแกล่ะ
แล้วแกได้อะไร ฉันได้นาฬิกามาเรือนหนึ่งเบาๆ100,000
โอ้โห
ใส่เล่น
ล่าสุดฉันก็ไปซื้อเสื้อคอลเลกชันใหม่มาแกสวยมาก
ซ่า ยืมตังไปแล้วก็ไม่รับสายเลยอะ
โทรทวงอยู่นั่นแหละถ้ามีก็คืนเองแหละทวงอะไรกันนักกันหนา ไม่รับหรอก
ซ่า
ๆเบาๆ
ทำไมแกไม่รับสายฉันเลยอะ ส่งข้อความก็ไม่อ่าน Messenger แกก็ไม่อ่าน
เฮ้ยว่า
เงินที่แกยืมเมื่อไหร่จะคืน
เฮ้ยแกฉันไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยแก แกอย่าเพิ่งไป
ทีหลังอ่ะยืมเงินใครอ่ะสัญญาว่าจะคืนต้องคืนคนเขาก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินที่ฉันให้แกไปก็เป็นเงินค่าเทอมของลูกฉันก็ต้องจ่ายทุกอย่างเหมือนกันและแกจะคืนฉันเมื่อไหร่
เฮ้ยแกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันโทรบอกแกอีกทีได้ไหมอะ
ไม่ได้ฉันต้องใช้เงินพรุ่งนี้เลย
เฮ้ยแกเราเพื่อนกันนะ
ไม่ต้องเหลือความเป็นเพื่อนแล้วยืมไม่คืนแบบนี้ไม่เห็นใจฉันบ้างเลยหรอ
เฮ้ยฉันยืมแกแค่ 3,000 เองนะ
ไม่ได้พรุ่งนี้เอาไปคืนฉันเลย งั้นเราก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันเลย
เฮ้ยแก
หวังว่านี่คงจะเป็นบทเรียนนะครับให้กับหลายๆคนในการยืมเงินนะครับสุดท้ายผมขอทิ้งท้ายเป็นคำคมเอาแบบคมกริบให้คุณแบบว่าบาดใจนิดนึงแล้วกันนะครับเงินคือกระดาษที่โคตรคมเลยมันสามารถตัดขาดได้แม้กระทั่งญาติมิตรและเพื่อนฝูงครับถ้าคุณคิดว่าละครที่เราทำเนี่ยนะครับมีประโยชน์ต่อคุณแล้วก็ฝากเลยนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยฝากเลยนะครับผมจะได้รู้ว่าละครที่ผมทำมาเนี่ยมีประโยชน์ต่อคุณนะครับกดแชร์เราหน่อยแล้วกัน